นักเรียนใกล้จบแล้วใกล้จบแล้ว มาช่วงหัวใจสำคัญอันนี้ไม่ใช่แค่ปีหนึ่งที่ต้องฟังนะ ปี2ปี3ด้วย นักเรียนตัวเลข1 2 3นี่คือตัวเลขที่ เราจะจบปริญญาตรี4ปีรับปริญญาได้หรือเปล่า นักเรียนมีหน้าที่คือตามล่าเก็บตัวเลขนี้ ตัวเลขนี้1 2 3คือจำนวนหน่วยกิต จำนวนหน่วยกิตมันจะแฝงไปด้วยว่าแต่ละหน่วยกิตเราจะได้เกรด A B C D E F ในที่นี้มหาลัยบ้านสมเด็จไม่ใช้เกรด F นะ ปกตินักเรียนเรียน F คือตกถูกไหม แต่ที่นี่ใช้ E เพราะว่าให้เกียรติไม่อยากให้นักเรียนได้ F เพราะเวลาไปไหนได้ F โอ้ไม่ดูไม่ดีคนอื่นฟังแล้วมันตกแน่นอน แต่ที่นี่ตกคือ E เฮ้ยได้เกรดอะไรวะ E คนอื่นอาจจะงง E อะไรอ๋อแต่กูตกแล้วแหละแต่กู E บ้านสมเด็จไม่มี F มีแต่ E เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นอย่าได้ E นะโอเค เกรด1 2 3เอ้ยหน่วยกิต1 2 3นี้ มันจะแบ่งออกเป็นหมวดหมู่ที่สำคัญนักเรียนดูให้ดีครับ1ศึกษาทั่วไป2เฉพาะนะครับวิชาเฉพาะแล้วก็เลือกเสรี วิชาศึกษาทั่วไปนักเรียนปีหนึ่งต้องเก็บให้หมด ให้ดูตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมขอให้ดูนะนักเรียนดูตรงนี้นะครับ หมวดวิชาศึกษาทั่วไปก็คือเป็นวิชาที่ สอนเกี่ยวกับ การใช้ชีวิตทั่วไปศาสตร์พระราชา ชีวิตมีความสุขหรืออะไรที่มันเป็นพื้นฐานนะครับนักเรียนปีหนึ่งจะได้เรียนเดี๋ยวมันจะมี list ว่านักเรียนได้ลงอะไรไปในปีหนึ่งนะครับ หมวดนี้ นักเรียนควรจะได้ A หมด จดลงไปเลยครับปีหนึ่งทุกคน หมวดนี้ควรจะได้ A ทุกวิชาในการเรียนเพราะเป็นวิชาที่อาจารย์ช่วยพวกเราให้มีเกรดสะสมพื้นฐานปีหนึ่งดีที่สุด ถ้านักเรียนปีหนึ่งที่เข้ามาใหม่7คนทำหมวดนี้ไม่ได้ A หมด ถือว่า เราขาดทุน เพราะมันเป็นวิชาที่ได้เกรดง่ายมาก นะครับยังไงทำไมผมถึงพูดว่าง่ายเพราะ1นักเรียนเข้าเรียนปุ๊บนักเรียนได้แล้ว 70% คะแนนเช็คชื่อคะแนนเข้าเรียนไม่ต่ำกว่า60หรือ 70% 1แค่ไปเข้าเรียนและเช็คชื่อก่อนนักเรียนได้ B อยู่ในมือแล้ว อีก 30% คือการส่งการบ้านแล้วก็การสอบส่งการบ้านอาจจะอีก 10% นักเรียนส่งการบ้านครบก็อีก 10% เป็น 80 ยังไงก็ A ที่เหลือการสอบเนี่ยก็ไปนั่งกาก็ได้ A นะครับเพราะฉะนั้นเน้นย้ำทุกคนวงไว้เลย ต้อง A ปีหนึ่ง แล้วเดี๋ยวผมจะไล่เช็คพอหมดเทอมว่า A ไหม A ไหมถ้าไม่ A ถ้า B บวกหรือ B ต้องมีปัญหาละปัญหาไม่ได้มาจากการสอบหรือไม่เก่งนะปัญหาคือนักเรียนอาจจะพลาดคือไม่เข้าเรียน ไม่ส่งงานอันนี้คือมันบ่งบอกถึงความไม่รับผิดชอบ ก็ต้องมานั่งไล่บี้กันละ นะครับ โอเคไหม เพราะฉะนั้นปีหนึ่งเทอมแรกไม่ต้องกลัวเลยไม่ต้องกลัวความยากเจอแบบนี้อย่างเดียวศึกษาทั่วไปง่ายๆเอา A มาให้ครบ ทั้ง7คน ส่วนปี2ปี3ที่ผ่านมาแล้วก็กลับไปเช็คดูแล้วกันว่ามัน A ไหมวะผมไม่ได้มาไล่ไม่ได้มานั่งไล่ดูแล้วนะมันแก้ไม่ได้แล้ว นะครับ ต่อไปครับสำคัญ วิชาเฉพาะนักเรียนดูนะ87หน่วยกิต87หน่วยกิตจาก1 2 3มันเกิน 70% เพราะฉะนั้นหัวใจในการเรียนการจบเราจะมาอยู่ตรงนี้เยอะวิชาเฉพาะ หลังจากปี1แล้วเนี่ยนะครับปี2ปี3ปี4เราจะมาหมกมุ่นอยู่กับวิชาเฉพาะหมดเลย แล้ววิชาเฉพาะคืออะไรอาจารย์ วิชาเฉพาะมันจะแบ่งออกเป็น จริงๆ2กลุ่มหลักๆนักเรียนดูนะ วิชาเฉพาะเนี่ยที่มี87หน่วยกิตมันจะแบ่งออกเป็น2ส่วนหลักๆก็คือ1วิชาแกนวิทย์ กับวิชาเฉพาะด้าน วิชาแกนวิทย์กับวิชาเฉพาะด้าน วิชาแกนวิทยาศาสตร์ก็คือ12หน่วยกิต ผมให้ดูก่อนแกนวิทยาศาสตร์12หน่วยกิตมีอะไรบ้าง ดูนะนักเรียนจะได้เข้าใจนักเรียนดู วิชาเฉพาะแกนวิทยาศาสตร์12หน่วยกิตมันจะมีอยู่4ตัวที่บังคับเรียน ใครที่อยู่ในคณะวิทย์ไม่ใช่แค่คณะไม่ใช่แค่ความงามสาขาเรา คณะวิทย์ทุกสาขาต้องเรียน4วิชานี้ แล้วนักเรียนจะต้องเรียนรวมกันกับทุกสาขา คำว่าเรียนรวมกันคือ คณิตศาสตร์เบื้องต้นชีวะเบื้องต้นเคมีเบื้องต้นแล้วก็ภาษาอังกฤษสำหรับนักวิทยาศาสตร์นักเรียนจะต้องไปเรียนรวมกันแล้วก็ตัดเกรดรวมกับ ทุกสาขาในคณะวิทย์ ชีวการแพทย์เทคนิคการแพทย์แพทย์แผนไทย อะไรอีกอะ จุลชีวะเคมีฟิสิกส์ อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันมีอยู่ประมาณ20หลักสูตร20สาขาเด็กแต่ละสาขาก็จะมาลงวิชานี้เหมือนกันโดยพวกเราด้วย มีอยู่4วิชาวิชาละ3หน่วยก็4 3 12 12หน่วยกิต อันนี้นักเรียนต้องตั้งใจหน่อยเพราะมันเป็นพื้นฐาน นะครับตัดเกรดไม่ใช่ตัดเกรดเฉพาะเราตัดเกรดรวมในห้องเรียน ลงทะเบียนทีก็ประมาณ 300-400 คนก็จะแบ่งเป็นหลายๆห้องหลายๆกลุ่ม นักเรียนก็จะเจออาจารย์หลายๆท่าน นะครับถ้าเป็นอันเนี้ยเคมีเบื้องต้นอาจจะเจอผมกับอาจารย์ A สอนเพราะว่าผมก็สอนอาจารย์ A ก็สอนเคมีเบื้องต้นเนาะอาจจะเจอถ้าเจอเราก็คุยกันได้เอ้ยเด็กสาขาเราเราก็พอช่วยๆกันได้ช่วยแนะนำกันได้แต่ถ้าไปเจออาจารย์ท่านอื่นก็ต้องตั้งใจตามระบบเป็นวิชา ปราบเซียนพอสมควร เพราะไม่ใช่วิชาในสาขาเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังเพราะอะไรนะเพราะฉะนั้น ปีหนึ่งฟังไว้ให้ดี สิ่งที่ง่ายสำหรับเราเอา A มาให้ได้หมดคืออันนี้30หน่วยกิตนี้โอเคไหมแต่สิ่งที่พวกเราต้องใช้ความสามารถสำหรับปีหนึ่ง4วิชานี้นักเรียนต้องแสดงศักยภาพออกมาให้ได้ว่า เรามีพื้นฐานความรู้ในด้านฟิสิกส์เคมีชีวภาษาอังกฤษอย่างไร ไม่ควรต่ำกว่า C ได้ไหมส่วนใหญ่เคมีมี C มี C บวกเนาะนักเรียนผมขอ C บวกขึ้นแล้วกันทำให้ได้ นะครับ10วิชานี้นะ นักเรียนเอา C บวกให้ได้หรือ B ยิ่งดี A ยิ่งดีถ้าทำถึง ลองไปถามรุ่นพี่ดูปี2ปี3ปี1นะเดี๋ยวพี่เฮ้ยไอ้4วิชานี้พี่ปีที่แล้วพี่ได้เกรดอะไรวะ พี่ๆก็จะโชว์เกรดให้อย่างภูมิใจโอ้โหพี่ได้อย่างนี้น้องปรึกษาพี่ได้ใช่ไหม นะปี2ดูแลน้องปี1ด้วย อ่ะเพราะฉะนั้นปี1ฟังไว้นะอันนี้ดูให้ดี4วิชาวิชาละ3หน่วยกิตก็12คราวนี้พอมาเป็นวิชาเฉพาะด้านนักเรียนดูตรงนี้อันนี้สำคัญแล้ว วิชาเฉพาะด้าน75หน่วยกิต วิชาเฉพาะด้านคือวิชาที่เกี่ยวกับสาขาจริงจังแล้ว เกี่ยวกับความงามเกี่ยวกับธุรกิจจริงจังเลย นะครับเป็นวิชาที่จะบ่งบอกอัตลักษณ์หรือตัวตนของเราเวลาจบ ออกไป ซึ่งเวลาเราจบออกไปปุ๊บเราจะได้ทรานสคริปต์นักเรียนรู้จักทรานสคริปต์ไหม เรียนม.6 มามีทรานสคริปต์ใช่ไหมเอาทรานสคริปต์มายื่นสมัครเรียนทรานสคริปต์ก็จะบอกว่าวิชานี้ได้เกรดอะไร1 ถึง 3ถูกไหมโอเค